เฮ้ยไฮสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเบลนะคะในเกม นี่เลยอนุบาลบันบันนะคะ ก็วันนี้นะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ที่เราเจอเจ้านกพวกนี้เนี่ย เราก็เก็บใส่หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ไปดูใน EP ในภาคที่1ให้จบนะคะ ในช่องนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ กำลังจะเปิดบ้านนะคะ แต่เราหาที่ซ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามันเปิดเข้ามาเนี่ย อุ๊ย นี่ไงทุกคน มันรออยู่ข้างหน้าเลย เอานี้ไว้ แล้วก็มา เปิด พร้อมยังทุกคน รอไฟดับก่อนดีกว่านะ ไฟดับ กดเลย อู้ยกด กด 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 หูไฟมาพอดีเลย รอแป๊บนึง ตอนนี้นะคะทุกคน มันกำลังตามหาลูกอยู่นะ ก็คือเรามาแอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันตามหาลูกอยู่เนาะ นี่มันมองมันก็ไปแล้ว มันไปไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ๊ย มีหอยทากด้วย อยู่ดีๆนะคะ เราก็ว้ามาตรงนี้ทุกคน เอ้ย ทำไม เดี๋ยว เอ้ย เบลลืมไปว่าเราต้องหยุดเวลาหอยทากมันเป็นแบบนี้ ถ้าตาห่างเนี่ย เราจะสามารถนี้ได้เนาะ นี่ไง เดินไปเดินไป แต่ว่าเหมือนว่าจะบั๊กนะทุกคน ไม่งั้นเมื่อกี้เราตุยแล้วนะ บั๊กใช่ปะ เบลว่าน่าจะบั๊กนะ โอเค เปิดเรียบร้อยแล้ว ไปดีกว่าทุกคน โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ทุกคน อะไรเนี่ย อ๋อ ไอเกมปืนเหรอ โอเค นั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะคะ ว่ามันเล่นกันยังไงนะ เขาบอกให้เราเก็บ เปลือกหอยนะคะ ให้ครบ8นะคะ แล้วก็เอามาเพื่อปลดล็อกในกล่องนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่กล่องว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรให้เราหรือเปล่านะคะ โอเค โอ้ ทำไมกดไม่ได้ล่ะ มันน่าจะยังไม่ครบหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง กดใส่ไปอยู่ แล้วประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเปิด แล้วเราก็เก็บไปเลยได้คีย์การ์ดสีเขียวนะทุกคน ต่อไปเราจะต้องไปไหนกันต่อล่ะทุกคน อ๋อ ประตูนู้น แต่ว่าเหมือนว่าเรานะคะจะ อ๋อ มันเอาไว้ให้กดตรงนี้ทุกคน แบบนั้น อ๋อ เป็นเกมให้เราเล่นเหรอ ให้เล่นอะไร ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเอาอันนี้ก่อนนะ แล้วก็ใส่ เอ้ย รอนะคะ ทุกคนว่ามันจะไปอันไหน ตืดตืด อันนี้ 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 กดรีบกดนะทุกคน ต้องรีบกด เดี๋ยวมันจะไม่ทัน ต่อไปอันไหน ต่อไปอันไหนอันไหนอันไหน ฝั่งไหนเนี่ย มันมีสองฝั่งทุกคน อันล่างไม่เกี่ยวนะ อ่ะ ได้แล้วทุกคน โอเค พอเราเล่นจนผ่านครบหมดแล้ว มันก็จะเปิดประตูให้เรานะคะ อันนี้เราต้องมาตรงไหนล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นขีดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ต้องใช้ อันนี้ไงคีย์การ์ด มันเป็นคีย์การ์ดสีฟ้าเหรอ กดตรงนี้ไปเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน เราจะต้องไปไหนอ่ะ อ๋อ มันมีห้องนี้เปิดนะคะทุกคน เฮ้ย ก็ห้องเดิมที่เรามาหรือเปล่า ที่แบบตอนแรกมันมีคีย์การ์ด แต่เราไม่มีคีย์การ์ดเข้าอ่ะ แล้วเราต้องไปไหนต่อละเนี่ย แล้วหอยทากก็หายไปแล้วนะทุกคน เจ้าตัวนั้นก็หาย นี่ไง คีย์การ์ดสีฟ้าที่เราตอนแรกไม่มีนะทุกคน แต่ตอนนี้เรามีแล้วนะคะ ประตูเปิดเป็นที่เรียบร้อยลงไปข้างล่างเลย ห้องขาวจั๊วเลยทุกคน อุ๊ย อะไรอ่ะ โห ทุกคน เหมือนด่านใน Roblox เลยทุกคน ที่มันจะเป็น obby เนาะ อันนี้มีจดหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนว่าเด็กๆนะคะจะไปกับเจ้าแมงกะพรุนเหรอ ใช่ไหม ไปเล่นโดนหลอกไปหรือเปล่า อันนี้น่าจะไปตามทางโอเค เหมือนด่านใน obby เลยทุกคน แต่ว่าง่ายกว่าแค่นั้น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆนะคะ ความจริงเดินอย่างเดียวก็ได้ มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะทุกคน แต่อันนี้ต้องกระโดดเนาะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อย บ๊ายบายนะ เจ้าของเล่นพวกนี้ฉันไปดีกว่า โอ้โห ไฟ ก็คือเราเดินแล้วมันก็ติดทีละดวง โอ้โห ยิ่งกว่าหนังผีอีก เรียกโดนมาก่อนนะทุกคน ก่อนที่จะเจอกับอะไรก็ไม่รู้ข้างหน้านะคะ ทุกคน เราจะเจอกับอะไรข้างหน้าเหมือนจะมีห้องห้องหนึ่งนะทุกคน เหมือนมีเค้กหรอ เค้กหรอ เค้กหอมบานบาน บานบานนี่ บานบาน เอ้ย กับเจ้าคุณครูคนนั้นนี่ เขาเป็นแฟนกันหรอ เราดูเค้กดิที่เราเห็นในห้องนั้น หรือว่าเป็นงานแต่งของพวกเขาหรอ ตกลงที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันทุกคน แล้วดูประตูแต่ละบาน มีรูปของตัวที่เราเจอเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ นกคูแล้วก็บานบาน แล้วก็โอ้โหเต็มไปหมดเลยทุกคน อุ๊ย เจอมัน เดี๋ยว อะไรอ่ะ เขามาพูดคุยกับเรานะคะ ว่าเราไม่มีทางหนีออกไปจากที่นี่ สรุปเลยแล้วกันเนาะ อะไรเนี่ย ทำไมฉันจะไปไม่ได้ล่ะ อะไรอ่ะ โห เจ้าบันบัน เจ้าควรปล่อยฉันไปได้แล้ว เบลสรุปได้ก็คือ เขานี่คือเอาอะไรจากตัวเราไปนะคะ ตอนเราสลบไปนะคะ แล้วก็ เขาเนี่ยพยายามจะช่วยอยู่ แล้วเขารู้ว่าเราเนี่ยมาที่นี่เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าช่วยลูกๆอะไรสักอย่าง เหมือนว่าเราจะมีลูกเหรอ มีตอนไหนเนี่ย แล้วก็เขาขอโทษนะคะ ที่เขาตีเรานะ แล้วก็เขาบอกว่าเราอ่ะคงไม่ไว้ใจเขา แล้วประตูทุกบานกำลังจะเปิด โอ้โห ประตูทุกบานเปิดแล้วทุกคน มันจะมีตัวอะไรไหมอ่ะ ตัวอะไรไหมอ่ะ อุ้ย เอ้ย เดี๋ยว ประตูนี้เปิด โอ้โห ไปได้ โอ้ my god มีตัวอะไรตามเราไหมอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้ย ตรงนี้มีไหมอ่ะ อุ้ย โอ้โห ตกใจ my god เราไปไม่ได้ โอ้เดี๋ยวคุณครูตามเรามาทุกคน โอ้ my god เดี๋ยวทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ยโผล่มาทุกทางเลย ทุกคน เดี๋ยว เราจะต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องตั้งสติแล้วเดินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะโดนข้างหลังเนี่ย อันนี้ได้เนาะ เดี๋ยว เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร เรามีคีย์การ์ดนี่ แต่ว่าเอ้ย ตรงนี้มีการกระบาดเอ้ย คีย์การ์ดตรงนี้ กด ประตูเปิด ประตูเปิด อุ้ย เรียบร้อย คุณครูไปแล้ว เฮ้ย แล้วเหมือนคุณครูเขาจะทิ้งอะไรไว้ให้เราด้วยนะคะทุกคน ก็คือเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ทำไมทำร้ายพวกเดียวกันน่ะ งงมาก เดี๋ยวทำไมคุณครูเขาอันนั้นน่ะ โดนทำร้ายพวกเดียวกันเหรอ หรือว่าความจริงเราไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ หรือเจ้าเขียวอ่ะ มันเป็นคนละพวกกันเหรอ คืออะไรงงไปหมดแล้วทุกคน ก็คือตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ มีตัวอะไรตามเรามาอีกไหมอ่ะ อุ้ย ไอตัวนั้นนี่หว่าทุกคน เจ้าปีเตอร์ เอ้ย ไม่ใช่นั่นมันแมลงสาบ นั่นสไปเดอร์แมนนี่นะ เราจะขอไม่ไปนะคะ เรารีบไปห้องนี้กันดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะไม่ยุ่งกับไอ้เจ้าตัวนั้นแล้วนะคะ น่ากลัวมากๆเลย มีรถเหมือนเดิมนะคะ กดไปเลย เราจะไปกันไหนต่อ เราจะไปไหนกันต่อ ก็คือน่ากลัวมากๆเลยทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะลงไปไหนน่าจะรอดแล้วหรือเปล่าทุกคน โอ้อะไรเนี่ย เขาบอกว่า ยังไงก็ต้องตาย ถ้าลงไปข้างล่างเหรอ เอ้า แล้วเรากำลังลงไปข้างล่างอะทุกคน เดี๋ยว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  เราจะตุยไหมอะอ้าว จบแล้วนะทุกคน โห เมื่อกี้ตกใจเจ้าตัวเขียวมากๆเลยทุกคนโผล่มาทุกที่เลยแล้วแถม มันทำร้ายคุณครูด้วย งงมากเลยทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ในภาคที่2เย้จบแล้วนะคะ ในภาคที่1กับภาคที่2นะคะ ทุกคนก็ ใครที่อยากดูภาคที่3ต่อนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อดูภาคที่3นะคะ ถ้าเบลมาเล่นนะ ก็ตอนนี้ภาคที่3ยังไม่เห็นนะคะ แต่ถ้ามาเบลจะรีบเล่นให้ทุกคนดูนะคะ โอเคค่ะ สนุกกันไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เบลไปก่อนนะ ก็รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเบลจะไปเล่น map หรือเกมอะไรนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้เบลเล่น map หรือเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ